สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพามาเบิ่งสวนกล้วยเพิ่นเนาะ นี่สวนกล้วย ว่าสิขอซื้อหน่อกล้วยนำเพิ่นอยู่ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ขายว่าซั่น <laughs> เพิ่นบ่ขาย น่ะสวนกล้วยเพิ่นงามอยู่เด้พี่น้อง มีเบิดซุอย่างมะเขียบก็มี นี่มะเขียบเพิ่น มะเขือก็มี นี่มะเขือ แต่มะเขือขึ้นบ่หรือจั่งใดมันมีหนาม นี่ต้นยางนาเพิ่นเนาะนี่เนาะ ยางนาเพิ่นปลูก บ่แม่น100ต้นบ่ อันนี้บักฮุ่งเพิ่นนี่ เกษตรพอเพียงเพิ่นมีเบิดแล้วเพิ่นเฮ็ดมาได้หลายปีแล้วเนาะ เพิ่นสำเร็จแล้ว ยายแก้วยังหากันลงมือบ่ทันได้สำเร็จ ดินเพิ่นก็บ่แม่นดินส้มเลยค่ะ มันเป็นดินหินแห่ ดินหินแห่ดิน ปุ่นเบิ่งบักพริกเพิ่น บักพริกเห็นบ่ บักพริกเพิ่นกระดกดก เป็นหมาก หนักบาดเป็นเซ ยางนาเพิ่นอันนี้ ยางนา อันนี้บักลิ้นฟ้าเพิ่น อันนี้บักเขือ หลาย เพิ่นปลูกเต็มหนึ่งมีแต่ของกิน อันนี้บักม่วงเพิ่น บักม่วงเพิ่นต้นบักใหญ่หนึ่ง บักม่วงเพิ่นหลายเลยพี่น้อง อันนี้ก็นาข้าวเพิ่นนะ สะพานไต่ได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ สิบ่พาพังเอลงนี่บ่ <laughs> สิบ่พายายแก้ว Family ตกลงนี่ซะบ่เนาะ <laughs> เห็นไหม เบิ่งมะกล้วยเพิ่น กล้วยเพิ่น กล้วยน้ำว้าเพิ่นเนาะ 2หวี 3หวี 4หวี 5หวี มี5หวีเนาะ นี่กล้วยหอม3เดือนเพิ่น กำลังออกปี นี่เพิ่นปลูกใหม่ เพิ่นปลูกใหม่เนาะค่ะ เบิ่งถังน้ำเพิ่นโลดพุ่น เพิ่นตั้งเป็นจุดเป็นจุดถังน้ำใหญ่เพิ่นพุ่น ถังน้ำใหญ่เพิ่น ใบบักง่ายนึงกล้วยเต็มมีแต่กล้วยเนาะพี่น้อง พาหมุนปลากล้วยแต่เช้า กล้วยหอม3 เดือนเพิ่น โอ้ยฝนตกแล้วพี่น้องบัดนี้ ตกห่ำยายแก้ว Family เลย พูดอ่ะ บักพริกเขียวเพิ่นก็ได้ โอ้ยฝนตกห่ำแล้วเด้อนี่ สิได้ เศร้าทายแล้วเด้อพูดอ่ะเบิ่งบักพริก พริกเพิ่นพี่น้องมีแต่หน่วยใหญ่ๆปุ่มๆจ้า แหมฝนห่ำบัดนี้พูดอ่ะ สะออนบักพริกเพิ่นเนาะ ต้นบักใหญ่หนึ่งมื้อนี้สงสัยจะเป็นพริกเครือ พี่ซุ่มหนึ่ง พวก พี่น้อง เอาบักพริกเพิ่นแน่พูดอ่ะเป็นเสียนอยู่ ป๊าดบักพริกเหี่ยงมากระดกแท้นี่ อือฮึ พูดอ่ะ หลายต้นเด้พี่น้อง สงสัยจะเป็นพริกเครือเพิ่นบ่ พูดอ่ะต้นบักใหญ่หนึ่งพูดอ่ะ ดกคัก ฝนก็ตกห่ำยายแก้วละบาดนี้ ว่าสิพาพี่น้องเบิ่งให้มันทั่วเบิ่งแหน่บักพริกหลายต้นเด้เป็นต้นเก่าเด้นี่หลาย ไปเรื่อยๆ ฝนตกยายแก้วก็สิขอจบคลิป เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เพราะว่าฝนตกแห้งแล้ว สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง ขอบคุณค่ะ